สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madoojae นะครับก็ห่างหายกันไปนานมากนะสำหรับการทำคลิปลงช่องนะครับก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะแก้ตัวนะครับก็หายไปจริงๆเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่โฟกัสกับการทำงานมากขึ้นนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะถือว่าเป็นคลิปที่พิเศษมากๆสำหรับผมนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้นะครับก็คือไปโดนใบแดงมาโดนใบแดงมา นะครับก็ไปฝึกอยู่สองเดือนนะช่วงนี้เป็นช่วงลากลับก็อยากจะใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการที่จะไปปลดปล่อยไปเสพบรรยากาศนะเสพความสุขนานๆทีจะได้ไปเที่ยวแบบนี้นะครับแล้วก็ได้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษของเรานะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือวันนี้เป็นการไปเที่ยวคนเดียวนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นครั้งแรกที่ไปเที่ยวคนเดียวด้วยมั้งจะเป็นยังไงก็ค่อยมาดูกันอีกทีก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีว่าบรรยากาศระหว่างทางเราเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันต่อครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหนึ่งนะครับที่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะก็คือวัดหลวงปู่ศิลานั่นเองนะครับนี่ก็จะมีรูปปั้นของหลวงปู่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภออะไรนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาจากขอนแก่นมาจากเมืองกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จะไปที่มุกดาหารเนี่ยก็จะผ่านเส้นนี้เมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะตอนนั้นก็ได้ไปกราบไหว้แล้วก็เอาเหรียญของหลวงปู่ที่มีอยู่กับตัวเนี่ยนะครับไปให้หลวงปู่เขาเรียกว่าที่เคยเรียกตอนนั้นคือเหมือนเอาเอาเหรียญไปจารก็คือแบบเอาไปเขียนนะครับให้ให้หลวงปู่เขียนให้ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่เขียนอะไรนะครับแต่ว่าก็คือเหมือนเป็นการเขียนยันเขียนอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขียนอะไร <laughs> แต่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าจะเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่นะก็คือจะต้องมีเวลาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยรอคิวเพื่อที่จะเข้าไปกราบไหว้เนี่ยเยอะมากสำหรับใครที่อยากมากราบไหว้นะครับหรือว่าอยากมาถ่ายรูปเรียนเชิญมาได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบเดินทางไปนะครับตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วเราต้องไปถึงที่พักเนี่ยก็คืออีกหลายชั่วโมงมากกว่าจะถึงนะครับเราต้องไปเช็คอินประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ
เอา black coffee ครับแก้วหนึ่ง
หวานปกติไหมคะ
ไม่หวานครับ
จอดอีกครั้งนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มบางจาก ตรงตรงไหนวะปั๊มบางจากเชียงยืนนะครับมหาสารคามอเมริกาโน่เย็นสักแก้วหนึ่ง นะฮะไม่ได้ดื่มกาแฟมานานมากเราไม่เคยลองกาแฟอินทนินเลยครั้งนี้ก็เลยลองสักแก้วหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวกลับไปประจำการอีกเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องงดกาแฟไปอีกก็ต้องปรับตัวเองอีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกันนะครับหกสิบบาทเท่ากันเลยกับ Amazon แล้วก็คิดว่าน่าจะรสชาติคล้ายๆกันอีกมั้งแต่ว่าเรียกคนละชื่อนะที่นี่จะเรียกเป็นอเมริกาโน่แต่ที่เหมือนกันเลยก็คือเขาถามความหวานจริงๆกาแฟดำหรือ black coffee หรือว่าอเมริกาโน่เนี่ยมันควรที่จะไม่หวานเลยแต่เราก็ต้องได้บอกตลอดว่าไม่หวาน อืมปกติที่ Amazon ที่ดื่มบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นตัว black coffee นะครับอันนี้จะมีความขมที่เข้มข้นกว่านะแล้วก็สีเข้มกว่าอันนี้อันนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงแล้วก็มีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง ไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับเป็นปตทบ้านทุ่มมาแวะทานข้าวจริงๆไม่ได้คิดว่าจะมาทานที่ปตทนะครับเพราะว่ามีร้านที่คิดว่าจะไปกินอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่มีที่จอดรถก็เลยมาจบร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปตทบ้านทุ่มอร่อยดีนะครับน้ำซุปเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มสำหรับใครที่สนใจอยากลิ้มลองก็เชิญได้ปตทบ้านทุ่มนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางกันต่อนะเราไปต่อที่ Khaokho เพชรบูรณ์นะครับไปเดินทางต่อครับ ตอนนี้มาถึงที่ Khaokho เรียบร้อยนะครับอยู่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนมาที่ Khaokho นะจะต้องมาที่วัดแห่งนี้นะครับซื้อไอ้อะไรนะเฉาก๊วยน้ำสดมากินด้วย <laughs> ยังไม่เข้าไปข้างในนะครับเพราะว่ายังกินไม่หมดนะก็เดี๋ยว เรากินหมด นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศข้างในกันไป
ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณตรงผาใหญ่ หลายคนก็คงน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ บรรยากาศก็คือจะไม่เหมือนทุกครั้งที่มา ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ก็จะค่ำแล้ว แล้วสิ่งที่แตกต่างจากทุกรอบก็คือหมอก ตรงนี้ หมอกโคตรฟุ้ง มองไม่เห็นข้างล่างเลยอะก็เสียดายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเยอะไปหน่อย จริงๆ ถ้าเห็นวิวภูเขาด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะสวยกว่านี้ แต่ว่าตอนแรกๆที่มามันจะเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้หมอกมันเริ่มฟุ้งละ มันก็เลยเห็นเป็นขาวๆโพลนๆ เริ่มจะมาถึงตรงผาใหญ่แล้ว นะครับ ตอนแรกยังมาไม่ถึงนะ แล้วตอนนี้ก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจดีย์ที่อยู่ข้างหลังเรา ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบรอบๆนะ ที่บริเวณทางเดินรอบๆผาใหญ่นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบนะครับ ตอนนี้มาก็ประมาณห้าโมงใช่ป่ะ ห้าโมงจะหกโมงละ ก็จะได้บรรยากาศอีกฟีลนึงประมาณนี้ นะครับ แต่วันนี้ ฝนตกแหละ ก็เลยหมอกเยอะหน่อย ก็หลังจากตรงนี้นะครับ ตอนแรกแผนจะไปที่พี่โนลาเต้นะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะค่ำแล้วอะเดี๋ยวเดินทางไม่สะดวกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะกลับ เข้าไปใน ตัวเมืองก่อน ตัวเมือง ตัวอำเภอนะครับ เอาอำเภอ Khaokho แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรทานนะครับ แล้วก็ทานเสร็จก็เดี๋ยวจะกลับเข้าที่พักเลย ตอนนี้เรา มาพักรถนะครับ พักรถอีกแล้ว หลังจากลงมาจากที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ก็จะมีมุมถ่ายภาพอยู่จุดหนึ่งนะครับ เหมือนจะตั้งชื่อว่าจุดถ่ายภาพมือสักอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นมือแบบลักษณะแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เราไป ยืนถ่ายรูปอยู่ข้างบน ค่าเข้าคนละ ยี่สิบบาทนะครับ นี่ ก็จะเป็นรูปมือ ประมาณอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นหรอก มันต้องมีคนนึงถ่ายให้อยู่ ข้างล่างตรงโน้นนะครับ แล้วก็ถ่ายสาดเข้ามาหาเรา มันถึงจะเป็นวิวที่สวยงาม ข้างหลังก็จะเป็นแบบวิวกังหันก็มีนะ กังหันครับสำหรับใครที่ผ่านมาก็มาแวะชมบรรยากาศได้นะทุกคน อย่างมารอบนี้นะครับ ก็มาแบบชิลๆ จนตอนนี้หกโมง หกโมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้กลับเข้าที่พักเลยนะครับ ก็มาเอาบรรยากาศกันก่อนนะ จริงๆข้าวเย็นวันนี้ไม่เน้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาบรรยากาศแบบว่ามองเนี่ยอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยมันสวยมาก มันเป็นวิวที่แบบว่า พาโนรามาสามร้อยหกสิบอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็เลยจะให้ความรู้สึกที่แบบฟื้นฟูฮีลใจให้กับเราได้ดีมากๆ การมาครั้งนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เน้นถ่ายภาพ จะเน้นเป็นถ่ายวิดีโอมากกว่านะครับได้วิวสวยงามเยอะมากปะกลับที่พักกันดีกว่า เดี๋ยวค่ำมืดเราจะขับรถยากนะครับ มองทางไม่ค่อยชัด อันตรายเนาะปะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารนะครับ ใกล้ๆที่พักก็จอดรถไว้แล้วก็เดินมานิดหน่อยนะครับ เมนูที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือเป็น กะเพราหมูกรอบไข่ดาวนั่นเองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะตื่นแบบสายๆหน่อยเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนไม่มีแผนสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะไปไหนแต่ว่าหลักๆก็คงจะเป็นตื่นไปดูหมอก เอ๊ะหรือว่าพรุ่งนี้จะตื่นเช้าดีไปดูหมอกนะคิดว่าน่าจะมีหมอกอยากไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เหมือนเป็นทุกครั้งที่เราแบบมาที่เขาค้อนะเราจะไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ทุกครั้งที่มาก็จะไม่เหมือนกันสักรอบบางรอบที่มาก็ไม่มีหมอกนะครับพรุ่งนี้ก็ ออกเช้าๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหมอกกันแล้วก็ ค่อยกลับมาหาข้าวทานไปทานข้าวกัน ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน ก็เดินกลับมาที่พักนะครับ ใกล้ๆ ไม่ได้ไกลเลย ตอนนี้ก็มาถึงที่ห้องพักของเราแล้วนะ ก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้หวือหวาหรือว่าราคาแพง มีวิวหมอกอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่านี่คือวิวถนน จะมีระเบียงออกมาข้างนอกได้ ประมาณนี้ บริเวณประตูห้องนะครับ ไม่ได้เก็บเสียงนะ ก็อาจจะได้ยิน แต่ว่าวันนี้ทางเรานั้นจัดตัวตึงของเรามาด้วย เอามาเล่นฆ่าเวลา <laughs> รู้สึกแบบเอออยู่ห้องมันไม่มีอะไรทำก็เลยเออถือมาด้วยดีกว่านะครับ ก็เล่นเบาๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมัน ไปรบกวนห้องข้างๆเขาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับ ก็อาจจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็ว่าไป แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ครับ Good morning ครับทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ จริงๆ ตอนแรกก็กะว่าจะเตรียมตัวไปตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณสักตีสี่ตีห้าแต่ว่า เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วมาดูบรรยากาศนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยมีหมอกสักเท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่าขอตื่น สายหน่อยดีกว่า ตอนนี้ประมาณหกโมงนะครับหกโมงนิดๆพิกัดแรกที่อยากจะไปนะครับ ก็คือเขาตะเคียนโงะที่หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยจะดูก่อนว่าไปทางเดียวกันหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วก็ออกไปกันเลยดีกว่าไปครับ คนครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเป็นจุดเดิมอีกแหละที่เราแบบมาแล้วก็จะชอบมานะครับเพราะว่าวิวมันสวยมากจริง แล้วที่ตื่นเต้นก็คือเนี่ย ระหว่างทางที่ขับมานะครับมันจะมีหมอก ให้เห็น อยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลุ้นกันว่าข้างในตรงเนี้ยมันจะมีหมอกให้เราดูหรือเปล่านะครับเพราะวันนี้คาเฟ่เปิดอยากลองกาแฟคาเฟ่ที่นี่แต่ว่าเมื่อเช้าดื่มกาแฟไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่า หมอก ตรงเนี้ย มันจะมีปะมันมีหมอกแหละทุกคนแต่ว่ามันหมอกจางๆแล้วก็มันฟุ้งขึ้นมาข้างบน มันไม่เป็นทะเลหมอก แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าหมอกตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับรอบล่าสุดที่มามันจะมีแดดนะครับแต่วันนี้ก็ค่อนข้าง บรรยากาศดีนะครับแต่ว่าไม่มีทะเลหมอกให้ดูก็ไม่เป็นไรเราแค่ออกมาเดินเล่นชิลๆแค่นั้นนะครับอันนี้เป็นทางผ่านนะครับที่จะไปเขาตะเคียนงกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไงครับก็ยังไม่เคยขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถเรามันจะขึ้นได้หรือเปล่าค่อยๆเก็บบรรยากาศไปนะครับเราผ่านไปใช่ป่ะเราเห็นจุดไหนที่มันน่าชมนะครับเราก็จอดแล้วก็เข้าไปชมส่วนรอบนี้ก็โอเคอยู่นะครับประทับใจดีสวยบรรยากาศก็ดีนะครับไม่ได้ร้อนอาจจะไม่มีทะเลหมอกให้ดูก็ไม่เป็นไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดชมวิวจุดอื่นกัน ทุกคนครับตอนนี้เรา อยู่ที่จุดชมวิวเขาตะเคียนเงาะนะครับขึ้นมาก็ประมาณสี่สิบนาทีคิดว่าอยากจะมากางเต็นท์นะแต่ว่าด้วยความที่อุปกรณ์ของเรามันยังไม่พร้อมก็เลยไปเช่าที่พักก่อนลมเย็นดีมากเลยอ่ะเป็นวิวที่มองไปแล้วก็สวยดี นะครับ จุดขึ้นตรงเขาตะเคียนโงเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนิดนึงอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถขึ้นมาหน่อยจุดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันจะสวยตอนที่แบบว่ามีทะเลหมอกนะครับแต่วันนี้ไม่มีนะก็ไม่เป็นไรก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันอาจจะไม่มี หมอกก็ได้นะครับแต่เมื่อวานเราได้เห็นหมอกแล้วก็โอเคอยู่เดี๋ยวก็จะนั่งชิลๆรับบรรยากาศตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามากางเต็นท์นะแล้วก็มารอรับบรรยากาศแบบช่วงเช้าอะไรเงี้ยเออมันก็น่าจะเป็น feel ที่มันดีไปอีกแบบหนึ่งนะมันจะตื่นเต้นตอนขับรถขึ้นแล้วก็ตอนลงด้วย
ต้องใช้เครื่องช่วย ใช้เบรก ช่วยด้วย ตอนนี้มาจุดเอ้ยตอนนี้มาจอดนะครับ อยู่ที่จุดชมวิวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อลมเย็นมากเลยทุกคน ตรงข้างหน้าก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ทะเลหมอกก็จะอยู่แถวๆตรงเนี้ย นะครับ คนก็จะมาชมวิวตรงนี้กัน แต่วันนี้ไม่มีทะเลหมอกอย่างที่ว่า แต่ว่าลมเย็นมากสบายใจช่ำ แล้วจู่ๆก็มีแดดออกมา แรงซะด้วย เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานดีกว่า เรายังไม่ทานข้าวเช้าเลยนะ ตอนแรกกะว่าจะทานขนมจีนเจ็ดสี แต่ไม่รู้ว่าร้านจะเปิดหรือเปล่า ถึงร้านแล้วนะครับ ก็เป็นขนมจีน อันนี้เข้าไปนั่งได้เลยไหม เดี๋ยวนี้พาทุกคนมาทานขนมจีนนะครับ เป็นวิวบรรยากาศ แม่น้ำแม่น้ำอะไรไม่รู้ เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่งถ้วยครับ ก็เอาตำหมูยอครับ เราสั่งเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวไปนะครับหนึ่งถ้วยแล้วก็ตำหมูยอนะก็เดี๋ยวมาดูหน้าหน้าตาของเมนูที่เราสั่งมานะครับ จะเป็นยังไงครับ ไป น้ำยาแบบได้เยอะมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบว่าเป็นถ้วยนะครับ เป็นเป็นถ้วยเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ได้มาเยอะมาก กินของกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ จริงๆไม่รู้ว่าจะแพลนไปไหนต่อดีอ่ะคือความสุขเล็กๆน้อยๆมันอยู่ที่การขับรถการเดินทางอะไรอย่างนี้นะก็เลยไม่ได้มีแบบว่าเป้าหมายที่อยากจะไปสักเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆอยากไปสกายวอล์กนะครับแต่ไม่อยากขึ้นไปอ่ะไม่ชอบแบบว่าไม่ชอบซื้อตั๋วนะครับก็เลยจะไม่ขึ้นไปแล้ว แต่ว่าก็อยากไปที่พิโนลาเต้อยู่อยากไปนั่งดูภูเขาตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปซื้อกาแฟกาแฟสักนิดนึงนั่นแหละก็ดูก่อนนะครับก็เดี๋ยว ยังไง จะไปที่ไหนนะครับ ก็ <laughs> เนี่ยก็จะเป็นซีนถัดไปเนี่ยนะครับ ว่าเราจะได้ไปที่ไหนมารอลุ้นกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเตี๊ยมนะครับโรงเตี๊ยมเขาค้อนะบรรยากาศตรงนี้ก็จะได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งตอนแรกว่าจะไปที่พิโนลาเต้นะครับแต่ว่า มันขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันผ่านตรงโรงเตี๊ยมนี้พอดีนะครับก็เลยลองครับแล้วก็ได้มาเป็นอเมริกาโน่นะครับคั่วเข้มจริงๆมันจะมีเมนูชื่อว่า ตักมอตามชื่อของร้านนะครับแต่ว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูกาแฟนมนะครับซึ่งไม่ชอบดื่มกาแฟนมเท่าไหร่นะครับก็เลยเอาเป็นอเมริกาโน่เหมือนเดิมนะครับก็จะมาลองชิมดูว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงครับ มีกลิ่นหอมเหมือนบลูเบอร์รี่เข้ามาด้วยคั่วเข้มก็เหมือนจะไม่เข้มมากเท่าไหร่ก็มีรสเปรี้ยวแทรกเข้ามานิดนึงแล้วก็มีกลิ่นของคล้ายๆพวกบลูเบอร์รี่ตอนนี้บริเวณข้างหน้านะครับก็จะมีหมอกลอยอยู่ทั่วภูเขานะครับเดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูนะครับว่าหมอกที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เป็นยังไงครับ
ครับตอนนี้ก็ออกมาจากโรงเตี๊ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงถนนห้วยตองนะครับ ที่เป็นสะพานแลนด์มาร์คที่ทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเราก็จะมาจอดตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นสะพานยาวๆนะครับ ข้าม ข้ามภูเขาตรงนี้ บรรยากาศก็จะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีสะพานพาดระหว่างเขาสองลูกสองลูกหรือเปล่าวะนั่นแหละนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่างของภูเขานะครับ ที่มีสะพานพาดไป เราจะมาถ่ายภาพตรงนี้ มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าแปลกหูแปลกตานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ จริงๆ หลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากแล้ว เพราะว่าไปเสพบรรยากาศที่โรงเตี๊ยมมานะครับแบบฮิวใจมาสุดๆแล้วอะก็คงจะกลับเลยมั้งโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพกันดีกว่าครับ ก็ถ่ายภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูรถขับไปขับมาก็เพลินดีเหมือนกันนะ มีไหมใครที่แบบว่ามาเที่ยวเขาค้อช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงหน้าฝน เมื่อเช้าไม่มีหมอกนะครับ แต่ว่าพอตกบ่ายมา มันมีฝนตกลงมา หลังจากฝนตกเสร็จก็มีหมอกฟุ้งสวยเลย ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ อาจจะไม่ได้ไปหลายที่หลายจุดนะครับ แต่ว่าแต่ละจุดอะเราไปแบบเสพบรรยากาศ เราไปอยู่กับตรงนั้นอะแต่ละที่ก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังมีป่ะเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่าครับ อยากขับรถอยากหน้าปะทะลมหรือเปล่า <laughs> ป่ะไปดีกว่า